นอกจากผู้ต้องขังคดีร้2จะรู้สึกย่แย่แล้วนะคะจากการถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมแล้วคนในครอบครัวก็รู้สึกไม่แตกต่างกันค่ะเราจะติดตามเสียงสะท้อนจากภรรยาของอากงภรรยานายสุรชัยด่านวัฒนานุสรและภรรยานายสมยศเลกษากเกษมสุขจากรายงานของคุณบุษกรแก้วดอนรีค่ะว่าการโบกมือในวันที่สามพฤษภาเนะี่ยคือการโบกมือครั้งสุดท้ายของเขาดิฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าเราจะจากกันตรงนั้น เราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยวันนี้ดิฉันอยากจะบอกกับสังคมว่าที่ไหนก็แล้วแต่มองเห็นว่าเขายังเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเราเราอยากจะอธิบายว่าเราไม่ใช่เหยื่อเพราะว่าเหยื่อเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ถูกกระทําโดยไม่สามารถต่อสู้ได้ณนะวันนี้เนี่ยเราจะขอต่อสู้นะคะเพื่อความถูกต้องและความบริสุทธิ์ของคณส่วนมาผมก็ได้แตะบอกเข้าาไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตกใจไม่ต้องหวั่นวิตกถ้าตกใจจะเป็นโกรกหัวใจไม่ต้องขี้แยผมให้กำลังใจครับพ่อจะส่้เองเพราะพ่อเคยสู่มามากแล้วเสียงเหล่านี้สะท้อนถึงความเจ็บปวดที่สามีและลูกชายของพวกเขาต้องถูกจับกลุมในคดีที่ไม่มีใครจะสามารถช่วยเหลือได้นั่นคือคดีหมินสถาบันตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งคดีที่ทั้งหมด ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงจนสารไม่สามารถปล่อยตัวชั่วคราวได้ทำให้ผู้ต้องหาทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาหาหลักฐานในการต่อสู้คดีรวมไปถึงสภาพและการดูแลผู้ต้องหาทุกคนภายในเรือนจำยิ่งสร้างความเจ็บปวดมากขึ้นดังนั้นภายในงานบันทึก112วันแก้ไขามาตรา112จึงได้นำคนในครอบครัวของผู้ที่ถูกคุมขังเหล่านี้มาพูดในสิ่งที่พวกเขาได้รับจากมาตรา112 นางรัตมาลินตั้งนปกุณภรยาอากงได้บอกเล่าถึงวิญญาทีที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของอากงภายในโรงพยาบาลของเรือนจำว่าไม่คิดว่าอากงจะจากไปเร็วอย่างนี้ซึ่งสิ่งที่ได้รับทราบก็คือการดูแลรักษาภายในเรือนจำไม่มีประสิทธิภาพและไม่ได้รับการใส่ใจที่เพียงพอทั้งที่อากงเป็นโรคมะเร็งที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งตัวเองก็อยากให้คดีอากงเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้อง และถึงแม้ว่าพวกเขาจะถูกตัดสินคดีไปแล้วแต่ก็อยากให้ปฏิบัติกับพวกเขาเหล่านั้นเท่ากับมนุษย์ทุกคนนันฉันอยากจะพูดความในใจบ้างเพื่อที่จะบอกกับสังคมว่าการที่จะทำทำอะไรกับนักโทษที่อยู่ในเรือนจำขอให้เห็นหัวอ,อกของครอบครัวเขาบ้างเพราะว่าครอบครัวเนี่ยก็มีความท ไม่ผิดกับนักโทษที่อยู่ในเรือนจำแล้วก็ยังมีลูกหลานยังมีใครๆที่เขาเป็นห่วงนักโทษก็เป็นห่วงและลูกหลานก็เป็นห่วงผู้ที่ได้รับโทษแต่ดิฉันก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับครอบครัวดิฉันเร็วได้ขนาดนี้นางปราณีด่านวัฒานานุสนรภรยาของนายสุรชัยด่านวัฒานานุสรบอกว่าสภาพภายในเรือนจำน้ำแออัดมาก ทำให้สุขลักษณะอนามัยไม่มีความสะอาดรวมไปถึงทําให้ผู้ที่มีโรคประจําตัวอยู่แล้วมีอาการเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแพทย์และเครื่องมือมีไม่เพียงพอซึ่งในขณะน,นี้นายสุรชัยก็มีโรคประจําตัวที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดจึงมีความรู้สึกกังวลในเรื่องนี้เป็นพิเศษนอกจากการดูแลรักษาภายในเรือนจําและการปฏิบัติต่อหลักความเป็นมนุษย์ของผู้ต้องขังมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ทําให้ครอบครัวสะเทือนใจแล้วยังรวมไปถึงการที่ศาลไม่อนุญ,ญาตให้ประกันตัว พราะเกรงว่าจะหลบหนีเนื่องจากมีอัตราโทษสูงทั้งที่ในคดีอื่นที่มีอัตราโทษที่สูงกว่านี้ยังให้ประกันตัวออกมาได้นางสุกัญญาพฤกษากเกษมสุขภรรยาของนายสมยศพฤกษากเกษมสุขเล่าความรู้สึกว่าการที่ศาลไม่ให้สิทธิการประกันตัวถือเป็นการขัดต่อหลักสิทธิทมนุษยชนขั้นพื้นฐานเนื่องจากไม่มีการปล่อยให้ออกมาหาหลักฐานในการต่อสู้คดีซึ่งการขอประกันตัวแต่ละครั้งศาลก็มาจะให้เหตุผลว่ากลัวจะหลบหนี ในเรื่องนี้อยากจะบอกว่านายสมยศรู้ตัวมาตั้งนานแล้วว่าอาจจะต้องถูกจับกลุมดังนั้นหากจะหลบหนีจริงก็คงหลบหนีไปตั้งนานแล้วหลังจากจับตัวเราเนี่ยเราได้ยื่นคำคำร้องขอประกันตัวด้วยหลักฐานต่างๆนานานะคะก็ไม่ได้รับการพิจารณาให้ประกันตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าตรงนี้เนี่ยขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนนอกจากหลักสิทธิมนุษยชนที่ทุกคนควรได้รับแล้วเนี่ยนะคะ หลักพื้นฐานมโนโษยธึกของทุกคนในที่นีน้มีหรือเปล่าก็คือหลักมนุษยธรรมตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นพื้นฐานเลยคุณปฏิบัติตัวกับคนที่ยังแค่เป็นจำเลยหรือผู้ต้องหาเท่านั้นเนี่ยในลักษณะแบบนี้เนี่ยดิฉันคิดว่ามันละเมิดหลักการพื้นฐานคือมนุษยธรรมไปแล้วนะคะด้านบีนาของนายสุริยันกกเปื่อยเปิดใจว่า การบอกให้ลูกชายรับสารภาพมาจากการที่อายการได้พูดกับตัวเองว่าถ้ารับสารภาพลูกชายก็จะได้ลดโทษกึ่งหนึ่งและหากจะรับสารภาพก็จะมีการตัดสินคดีเลยซึ่งเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็ทําให้เข้าใจว่าหากต่อสู้คดีต่อไปก็ไม่มีวันที่จะชนะปุย๋ยอายการอายการบอกจะรับสารภาพไหมถ้ารับสารภาพจะตัดสินวันนี้เลยก็ได้ถ้ารับอีกหนึ่งชัว่วโมงตัดสินเลย ผมก็ให้รับอายการว่าถึงหมีจะพูดหรือไม่ได้พูดผมก็จะให้รับเพราะผมก็ไม่อยากยุ่งยากกับคดีแบบนี้เออถ้ายิงคนตายผมไม่กลัวหรอกนี่คดีแบบนี้ผมไม่เคยเจอไม่เพียงผู้ต้องหาในคดี112จะต้องทุกข์ทรมานจากการถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมแต่คนในครอบครัวของพวกเขาก็ได้รับความทรมานไม่แพ้กันถือเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในสังคมประชาธิปไตยธนวัฒน์บุราคอนถ่ายภาพ บุสกรแก้วดอนรีรายงาน